บางคนถามว่าอะไรนะนุกูลว่าผมเอาเงินมาจากไหนใช่ไหม
ใช่ครับผมอธิบายแล้ว
ครับครับ
ปีนี้
โฆษณาโฆษณา
ผมได้เป็นพรีเซนเตอร์ประมาณสัก ห้าหกตัว นะครับมันก็มาประมาณ หลายสิบล้านนะ พูดเลยนะประมาณสิบกว่าล้าน
ไม่อยากบอกเดี๋ยว เดี๋ยวสมมติ
คือผมผมผมเป็นคนที่จ่ายภาษีตรงอยู่แล้วผมผมไม่กลัวถึงจะบอกก็ไม่เป็นไรผมบอกแล้วว่าสิ่งหนึ่งก็คือผมจะ เอาเงินตัวนี้ มอบให้กับสังคมมอบให้กับทุกคนเพราะว่าเงินตัวนี้ผมไม่สมควรที่จะได้เก็บไว้เพราะว่าผมไม่ได้ไปพรีเซนเตอร์เพราะว่าผมไปช่วยน้ำท่วมที่จังหวัดอุบล นะครับและทำให้ผมมีชื่อเสียงมากมายในการช่วยเหลือพี่น้องชาวภาคอีสานทุกคนก็มามาให้ผมเป็นพรีเซนเตอร์โดยที่สินค้าแต่ละอย่างเนี่ยผมก็ใช้เองโดยตรงเมื่อเงินได้มาตรงนี้ผมบอกแล้วว่าผมจะคืนให้กับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับเงินตรงนี้เป็นเงินของผมส่วนตัวผม
คนที่เช่าห้องอะครับ
บอลลงมาเลย
ห้องละคนนะห้องละคน
ไม่ไม่เดี๋ยวลงมาเลยให้เรียกลงมาเลยมันมันอึดอัด
สองห้องนะ
เออ
ให้ลงมา ลงมาสองคนสองห้องห้องละคน ห้องละคนห้องละคนมาล่ะเร็ว
ครอบครัวละคน
เออขยันเสื้อไข่วัดรอบติดไฟ เยอะเนาะ โอเค อ่าแมท
นี่